จุลเจิมนะคะได้มี การร้องเรียน <laughs> เขาเรียกว่าเป็นการร้องเรียนถึงการทวงคืนพระราชอำนาจของทางกษัตริย์เนี่ยแหละ เดี๋ยวเราไปดูที่ จุลเจิมก่อนก็แล้วกันนะคะ ขออนุญาตเข้าเพจทางจุลเจิมก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่ามันจะเป็นการซ้ำรอยหรือว่าเป็นการย้อนรอยการทวงคืนพระราชอำนาจเป็นการกู้ชาติของทางสนธิลิ้มทองกุลหรือเปล่า นะมาดูกันค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะทางจุลเจิมเนี่ยเมื่อประมาณ 25 นาทีที่ผ่านมานะคะ มีการลงรูปของทางองค์ทีเนี่ยแหละแสดงว่าเขาอาจจะรู้อะไรหรือเปล่าว่าองค์ทีเดินทางกลับไป ได้มีการโพสต์นะคะ 25 นาทีที่ผ่านมาบอกร่อยจังหู้ทรงพาสมาร์ท พระพุทธเจ้าค่ะสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ เสด็จไปเสวยหมี่สปัมร้านเลื่องชื่อที่ภูเก็ต เป็นการส่วนพระองค์ไม่ถือพระองค์แล้วก็ไม่มีพิธีรีตรองใดๆเป็นที่ตื่นเต้นของพระสงฆ์นิกรแถวนั้นแต่ที่ชาวภูเก็ตประทับใจจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็คือการตรัสเป็นภาษาใต้ว่าร่อยจังหู้ร่อยจังหู้นะคะทรงพระเจริญหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนนะคะนี่ก็เป็นโพสต์ล่าสุดนะคะต่อมา มาดูถัดมานะคะจุลเจิมได้โพสต์เอาไว้บอกว่าอะไรเอ่ยนะคะสักครู่ค่ะ โพสต์เมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมานะคะบอกว่าผมได้เห็นผู้แทนคนหนึ่งของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ได้เคยกล่าวในทำนองว่าพระมหากษัตริย์ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง จึงไม่เหมาะสมกับระบอบประชาธิปไตยผมขอบอกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยเท่านั้นที่จะสามารถนำทางประชาชนไปสู่การสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงได้เป็นผลสำเร็จ โอ้โหตกใจมากเลย คือจุลเจิมถึงขนาดบอกว่า สถาบันกษัตริย์เนี่ยแหละ สถาบันกษัตริย์เท่านั้นที่จะนำทางประชาชนไปสู่การสร้างประชาธิปไตยอย่างแท้จริงด้วยนะ ที่ผมขอบอกกล่าวว่าประชาชนทุกหมู่เหล่าที่จงรักภักดีหรือว่าไม่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และองค์พระมหากษัตริย์ที่อาศัยอยู่ในพระราชอาณาจักรนี้สมควรที่จะต้องสำนึกน้อมรำลึกน้อมระลึกถึงคุณงามความดีอันมากล้นลำพันขององค์พระมหากษัตริย์ แห่งราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ที่ได้ทรงก่อร่างสร้างชาติแล้วก็ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุข อยู่เคียงข้างอาณาประชาราษฎร์มาโดยตลอดตราบจนถึงวินาทีนี้โอ้โหนี่ขนลุกมากเลย นะคะ ต่อมานะคะมาดูเดี๋ยวนะ การ อ้าว เดี๋ยวนะงง ไปไหนละทวงพระราชอำนาจ เอ๊ะหรือว่าเขาลบไป <laughs> ตายละลบไปจริงๆด้วยเหรอ อ๋อเจอละก็อันนี้แหละก็คือทางหม่อมเจ้าจุลเจิมเนี่ยเขาก็ติดแฮชแท็กนะคะบอกว่าคืนพระราชอำนาจให้กับกษัตริย์ วชิราลงกรณ์ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เรางงคืออะไรรู้ไหมคะเรางงว่าปัจจุบันเนี้ย ประเทศไทยเราแทบจะเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือว่าราชาธิปไตยอยู่แล้วนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าสิทธิ์ขาดเนี่ยอยู่ที่ท่านแต่เพียงผู้เดียว คุณเห็นไหมคะว่าในประเทศเราเนี่ย ระบบราชการเอ่ยหรือว่ารัฐบาลเอ่ย หรือว่าที่ไหนๆที่เป็นสถานที่ราชการเนี่ยจะอยู่ใต้ พระปรมาภิไธยหรือว่าใต้เท้าของครุฑ ก็คืออยู่ใต้เท้ากษัตริย์เนี่ยแหละ แม้กระทั่งศาล แม้กระทั่งในรัฐสภา เพราะฉะนั้นไม่ถามนิดนึงว่าในประเทศไทยมีที่ไหนที่ไม่ได้อยู่ใต้ พระบรมโพธิสมภาร คือมันเลยกลายเป็นราชาธิปไตยไปแล้ว มันกลายเป็นราชาธิปไตยหรือว่าสิทธิ์ขาดอยู่ที่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวทุกอย่างจะต้องยึดโยงอยู่กับท่านแต่เพียงผู้เดียว แม้กระทั่งศาลในการตัดสินเนี่ยก็ยังอยู่ในพระเนตรพระกรรณอยู่ในเขาเรียกอะไรอยู่ในความสนใจของท่านอยู่เสมอมา ก็คือในการพิจารณาคดีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านต้องรับรู้ด้วย ก็คือศาลในพระปรมาภิไธย เพราะฉะนั้นเนี่ยมี่ก็มองว่าพระราชอำนาจเนี่ยอยู่ที่ท่านแต่เพียงผู้เดียวอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทางจุลเจิมถึงได้บอกว่าทวงคืนพระราชอำนาจให้แก่ทางกษัตริย์วชิราลงกรณ์อันนี้งงมากเลย นะส่วนทุกท่านนะคะคิดเห็นอย่างไรนะคะก็ลองแสดงความคิดเห็นร่วมกันก็แล้วกันแต่ว่า เราจะขอย้อนกลับไปในอดีตนะคะว่าในอดีตเนี่ยเคยมีการทวงคืนพระราชอำนาจมาแล้วหนึ่งครั้ง นะจริงๆแล้วไม่ใช่ละไม่ใช่หนึ่งครั้งด้วยซ้ำไม่ใช่หนึ่งครั้งด้วยซ้ำนะคะมีมากกว่านี้แต่ว่าณวันนี้เนี่ยเราจะขอกล่าวอ้างถึงการทวงคืนพระราชอำนาจ ของทางสนธิลิ้มทองกูลนะคะเรามาดูกันค่ะ เขาบอกว่า ยึดอำนาจถวายอำนาจให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วกลับกรมกองพระองค์ตั้งรัฐบาลแห่งชาติโอนอำนาจให้รัฐบาลแห่งชาติไปเลยผมไม่อยากพูดว่านี่คือแนวทางหนึ่งแต่เป็นแนวทางเดียวตอนแรกคนคงจะต่อต้านกันเยอะแต่เมื่อโอนพระราชอำนาจโอนอำนาจทั้งหมดให้กับรัฐบาลแห่งชาติคนก็คงจะไม่ติดใจว่าเป็นการสืบทอดอำนาจ สนธิลิ้มทองกูลอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแล้วก็ผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการได้มีการระบุผ่านรายการคนเคาะข่าวทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่อง News 1 เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2563 ข้อเสนอของสนธิให้ถวายคืนพระราชอำนาจแก่ ขออภัยนะคะถวายคืนพระราชอำนาจให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เกิดขึ้นในช่วงที่มีการชุมนุมเคลื่อนไหว คณะราษฎรในปีพ.ศ. 2563 ก็คือย้อนกลับไปสักประมาณ 3 ปีที่แล้ว ซึ่ง1ใน 3 ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมมีประเด็นที่ทำให้กลุ่มการเมืองฝั่งตรงข้ามนั้นไม่เห็นด้วยก็คือสลิ่มเนี่ยไม่เห็นด้วยในเรื่องของการเรียกร้อง ในการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ การชุมนุมของคนรุ่นใหม่ที่มาจากนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนที่เคลื่อนไหวภายใต้ยุทธศาสตร์ดาวกระจายด้วยการใช้อาวุธหลักของ สื่อโซเชียลมีเดียได้เกิดพลังไปทั่วกรุงเทพนะคะกระจายไปทั่วหัวละแหงนะคะมีการจัดม็อบต่างๆนานาทำให้ฝ่ายนิติบัญญัติต้องเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเพื่อหาทางออกร่วมกันในภาวะที่ยังหาทางออกไม่ได้ เมื่ออหต.นะคะ ได้ยืนกรานกลางที่ประชุมร่วมของทางรัฐสภาว่าไม่สนกระแสในการเรียกร้องบีบบังคับให้ตนเองนั้นออกจากตำแหน่งในขณะที่ผู้ชุมนุมนอกรัฐสภาและก็พรรคร่วมฝ่ายค้านก็มีการกดดันข้อเรียกร้องต่างๆก็คือนายกต้องลาออก แนวคิดในการถวายคืนพระราชอำนาจที่ถูกจุดขึ้นอีกครั้งในขณะนี้ภายใต้สื่อของสนธิในวัย 73 ปีนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ เห็นไหมคะ ว่าวันนี้จุลเจิมเรียกร้องในการถวายคืนพระราชอำนาจ ย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วสนธิลิ้มทองกูลได้เรียกร้องให้มีการถวายคืนพระราชอำนาจอีกครั้งหนึ่งแต่ ถอยกลับไป มีเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อ 15 ปีก่อน ผ่านการเคลื่อนไหวปลุกมวลชนเสื้อเหลืองที่รักสถาบันในรูปแบบของการจัดรายการเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจรเมื่อปลายปี 2548 ต้นปีพ.ศ. 2549 เพื่อโค่นล้มรัฐบาลทักษิณชินวัตรที่มาจากการเลือกตั้ง หากยังจำกันได้เมื่อครั้งที่สนธิจัดรายการนะคะ ที่สวนลุมพินีเมื่อ ปี 48 ก็เคยนำมวลชนที่ฟังการจัดรายการของเขาถึงแนวคิดการถวายคืนพระราชอำนาจ แล้วก็มีการลั่นวาจาเอาไว้ว่าสถานการณ์ของบ้านเมืองในเวลานี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีกระบวนการแก้ไข ปรับปรุงรายละเอียดของรัฐธรรมนูญด้วยแนวทางสันติวิธี และชอบด้วยรัฐธรรมนูญ เพื่อให้เกิดการถวายพระราชอำนาจคืนแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ในการพระราชทานผู้นำในการปฏิรูปการเมืองเพื่อ ดำเนินการจัดสร้างองค์กรทางการเมืองใหม่ผ่านการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ในครั้งนั้นสนธิสรุปโมเดลที่จะเกิดขึ้นหลังถวายคืนพระราชอำนาจว่าอย่างน้อยต้องมีสารัฐะไม่บังคับผู้สมัครสสสังกัดพรรคการเมืองไม่มีมาตรการทำลายพรรคขนาดเล็กนายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องสังกัดพรรคการเมืองและจัดระบบที่มาของวุฒิสภาเสียใหม่ ไม่ให้เป็นช่องทางแทรกแซงของพรรคการเมืองทั้งหมดรวมทั้งจะต้องมีมาตรการพิเศษเฉพาะหน้า เพื่อขจัด คอร์รัปชันในโครงการใหญ่ให้เป็นผลเป็นรูปธรรม โครงสร้างทางการเมืองใหม่ที่มาจากการพระราชทานผู้นำในการปฏิรูปการเมืองของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทนี้ประชาชนทั้งประเทศจะเป็นผู้ออกเสียงเป็นประชามติ ก่อนประกาศใช้เพื่อให้เป็นไปตามหลักของราชประชาสมาสัยอันเป็น ความอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่างพระมหากษัตริย์แล้วก็ประชาชนด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ขัดข้องในคำอารัมภบทผมอยากจะกล่าวนำ ถวายสัตย์ปฏิญาณร่วมต่อสู้เพื่อถวายคืนพระราชอำนาจ ถ้าไม่ขัดข้องปรบมือหน่อยครับ พวกเราพร้อมใจกันจะถวายกล่าว คำสัตย์ปฏิญาณนะครับ อ่านตามผม แล้วเมื่อถึงตัวข้าพระพุทธเจ้านายจุดๆๆก็ให้เอ่ยชื่อของตัวเอง ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าสนธิ ลิ้มทองกูลจะดำเนินการต่อสู้อย่างสุดความสามารถ ด้วยแนวทางสันติวิธีและโดยชอบด้วยรัฐธรรมนูญ เพื่อให้เกิดการถวายพระราชอำนาจคืนแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในการพระราชทานผู้นำในการปฏิรูปการเมืองเพื่อดำเนินการจัดโครงสร้างองค์กรทางการเมืองใหม่ผ่านการยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเพื่อมุ่งหวังจรรโลงระบอบการปกครองการ รูปแบบการปกครองแบบประชาธิปไตยภายใต้พระมหากษัตริย์เป็นประมุขให้มีเสถียรภาพมั่นคงก่อเกิดประโยชน์สุขต่อปวงประชากร และตัดช่องทางในการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวให้กับกลุ่มการเมืองกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพียงกลุ่มเดียว ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่านับจากนี้เป็นต้นไปจะร่วมแรงร่วมใจสองแขนสองมือหนึ่งสมองผนึกกำลังเป็นหนึ่งเดียวเพื่อนำประเทศไทยถวายคืนแด่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเพื่อทรงใช้ร่วมกับประชาชนตามหลักราชประชาสมาสัยอันเป็นหลักนิติธรรมดั้งเดิมแห่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของประเทศไทยโดยเร็ววันด้วย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ รูปแบบของการจัดรายการเมืองไทยสัญจรของสนธินั้นยกระดับมาจากการทำหน้าที่สื่อมวลชนมาเป็นการนำมวลชนครั้งใหญ่ก่อตัวในปลายปี 48 จนกระทั่งปี 49 วลีทักษิณออกไปถือกำเนิดการขับไล่รัฐบาลพรรคไทยรักไทยก็มาจากปากของทักษิณซึ่งผันตัวมาจากสื่อมวลชนอาวุโสมาเป็นผู้นำม็อบข้างถนนด้วยการจับมือหลายองค์กรจัดตั้งกปปส <laughs> ไม่ใช่ ขออภัยคือแซวกันเล่นเนอะเพราะว่าบางคนเขาก็บอกเนอะว่า สรุปแล้วเนี่ยก็คือกปปสเนี่ยแหละแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเป็นกลุ่มของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะเคลื่อนไหวชุมนุมรัฐบาล เขาเรียกว่าไม่ต้องการนะคะรัฐบาลของทักษิณชินวัตรแต่ว่าต้องการรัฐบาลที่มาจาก การ เขาเรียกว่าอะไรรัฐบาลกลางหรือว่ารัฐบาลพระราชทานหรือว่านายกพระราชทานว่างั้นเถอะ การชุมนุมที่นำโดยสนธินะคะที่เริ่มต้นในปี 49 เนี่ยมีการนำมวลชนเดินขบวนไปยังบ้านสี่เสาเทเวศของพลเอกเปรมประธานองคมนตรีแล้วก็รัฐบุรุษในขณะนั้นเพื่อถวายฎีกา พระราชฎีกาเนี่ยไปถึงทางรัชกาลที่ 9 นะคะผ่านทางพลเอกเปรมแน่นอนว่าสูตรของการถวายคืนพระราชอำนาจเพื่อจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาตินั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ ใครก็ตามที่คิดปฏิวัติอย่าทำพลาดเหมือนกับคสช. คสช.ปฏิวัติปั๊บยึดอำนาจเข้าตัวเองแล้วทำการต่อยอดอำนาจสนธิได้ระบุเอาไว้ในปีพ.ศ.
2563 อดีตแกนนำมวลชนคนเสื้อเหลืองที่เคยประสบความสำเร็จในการเรียกทหารออกมาทำการยึดอำนาจในปี 49 ได้มีการขยายความแนวคิดรัฐบาลแห่งชาติอย่างเป็นขั้นตอน โดยเสนอว่าให้รีบถวายอำนาจนี้คืน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านได้มา ผมเชื่อว่าพระองค์ท่านไม่ได้ใช้อำนาจนี้หรอก แต่พระองค์ท่านเมื่อรับมาแล้ว พระองค์ท่านต้องแต่งตั้งรัฐบาลแห่งชาติขึ้นมาทันที รัฐบาลแห่งชาติ ซึ่งมีทุกฝ่ายเข้ามาเข้าร่วมรัฐบาลแห่งชาติ มีหน้าที่อยู่2ประการก็คือประการแรก หาทางแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่ติดชะงักให้กลับมาดำเนินการในทางที่ดีขึ้น อีกปัญหาหนึ่งก็คือรีบดำเนินการทางด้านการเมือง ระดมสมองเอาทุกฝ่ายเนี่ยเข้ามา แล้วก็บอกว่าเรามาร่างรัฐธรรมนูญกันใหม่ ให้เวลาไม่เกิน2ปี ผมคิดว่าแฟร์ รัฐบาลแห่งชาติก็เอาคุณอนุทินเข้ามาคนหนึ่ง ประชาธิปัตย์คนหนึ่ง เอาพรรคก้าวไกลเข้ามาคนหนึ่ง มาเป็นรัฐมนตรี นึกออกไหม ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วม แต่คนที่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ทีมนายกจะต้องเน้นหนักไปทางด้านเศรษฐกิจเลย ไม่ต้องสนใจเรื่องอื่น ทางการเมืองเนี่ยมีเพียง รองนายกฝ่ายการเมืองคนคนนี้เนี่ยทำเรื่องการเมืองอย่างเดียวเลย เดินหน้า ภายใน2ปีมีเป้าหมาย แต่ต้องไม่มีคนชื่อมีชัยฤชุพันธ์หรือว่าวิษณุเครืองามเข้ามาข้องเกี่ยว อันนี้จะถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งในการละร่างรัฐธรรมนูญใหม่ รัฐบาลแห่งชาติชุดใหม่จะต้องไม่มีทหารเข้ามาเลยนะ ต้องไม่มีทหารเข้ามาเลยนะ สนธิได้กล่าวเอาไว้ โมเดลรัฐบาลแห่งชาติที่เสนอโดยสนธิชายผู้มากประสบการณ์ ที่เคยจุดแนวคิดรัฐประหารให้กับสนธิ บุญยรัตนะ ขออภัย ตายละ มี่จะบอกให้นะว่าตอนนี้มี่ไม่สบายขออภัยนะ มันจะรู้สึกเฮือกนิดนึง คือเหมือนกับว่า หายใจไม่ค่อยอิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นมี่จะไม่ค่อยมีแรงส่งเท่าไหร่ สนธินะคะ บุญยรัตตกริน ในปีพ.ศ. 2549 ออกมาล้างกระดานนะคะ ฉีกรัฐธรรมนูญในโมเดล รัฐบาลแห่งชาติในปี 63 ที่ถูกปัดฝุ่นอีกครั้งหนึ่งภายใต้ชายคนชื่อ สนธิลิ้มทองกูล แล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ คือเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์หลายๆอย่างเนี่ยมันก็ย้อนกลับมาในเรื่องของการยุ่งเกี่ยวกับพระราชอำนาจของ พระมหากษัตริย์ เขาบอกว่าจะแตกต่างกันตรงที่ในปี 63 เนี่ยสนธิไม่ได้เป็นผู้นำมวลชน ม็อบนอกรัฐสภา เป็นเพียงแค่สื่อมวลชนที่จัดรายการวิเคราะห์การเมืองอย่างแหลมคม แล้วก็ร้อยเรียงเรื่องที่ชวนน่าฟังแล้วก็ติดตาม ในขณะที่ในปี 63 นั้นคนรุ่นใหม่ที่ไม่ใช่เป็นคนรุ่นเก่าได้กลายมาเป็นผู้นำหรือว่าทุกคนคือแกนนำภายใต้คณะราษฎร 2563 ที่มีแนวคิดปฏิรูปสถาบันโดยไม่เอารัฐประหารต้องการเปลี่ยนผ่านภายใต้กติการัฐธรรมนูญเท่านั้น คงไม่เห็นด้วยกับการที่จะมีรัฐบาลแห่งชาติ หรือว่านายกพระราชทานนะคะ นายกคนนอก จุดยืนของคณะราษฎรปี 63 จึงต่างจากพันธมิตรของสนธิ เมื่อปี 49 ที่เคยชูธงขอนายกพระราชทานไปจนกระทั่งถึงการถวายคืนพระราชอำนาจ จนสุดท้ายแล้วนะคะ ม็อบเสื้อเหลืองยังได้มีการปลุกเร้าจนเป็นสาเหตุเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้สุดท้ายแล้วทหารเข้ามามีบทบาทในประเทศไทยจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ แล้วยังไม่สามารถขับไล่ออกไปด้วยซ้ำล้วนแล้วแต่มีจุด เขาเรียกว่าอะไรมีจุดที่มันมาจากสนธิลิ้มทองกูลเนี่ยแหละ เป็นการยึดอำนาจที่ non stop นะคะ หรือที่เรียกว่ายังไม่สิ้นสุด เพราะทุกวันนี้เนี่ย รัฐบาลประยุทธ์ก็ยังคงสืบทอดอำนาจคสช. 9 ปีประยุทธ์นะคะ ยังไม่ออกไปเลย แล้วการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีการสืบทอดอำนาจของประยุทธ์หรือเปล่า ทีนี้คุณเห็นแล้วหรือยังว่าณวันนี้นะคะ มันกลับมาวนลูปอีกแล้ว การทวงคืนพระราชอำนาจของจุลเจิมกลับมาอีกแล้ว และสุดท้ายแล้วปลายทางมันจะย้อนกลับมาที่มีการชงให้ยึดอำนาจหรือเปล่า เพราะตอนนี้การเมืองเนี่ยกำลังเข้มงวดเข้ามา ในเรื่องของการประกาศแต่งดำ ในเรื่องของการยุบสภาผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องของการยุบพรรคการเมือง ในเรื่องของทหารที่จ้องที่จะเข้ามาในรัฐสภาเหมือนเดิม แล้วก็มาชงให้มีการ ถวายคืนพระราชอำนาจ เดี๋ยวไม่ใช่ว่าไปไปมามานะคะ มาหาเรื่อง ที่จะ เข้ามายึดอำนาจอะไรกันอีกนะคะ การทำรัฐประหารอะไรกันอีก การฟรีซทุกอย่างในประเทศไทยให้มันแช่แข็งเอาไว้ นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะขอ นำเรื่องราววันนี้นะคะ มาให้ทุกคนได้ลองพิจารณาดูว่าเจตนาของทางจุลเจิมยุคนคืออะไร ในการที่อยู่ๆก็มาประกาศขอทวงคืนพระราชอำนาจให้กับทางกษัตริย์วชิราลงกรณ์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยลองพิจารณาดู แล้วก็แสดงความคิดเห็นร่วมกันนะคะ ว่าคุณคิดอย่างไร